ไปวัดกันค่ะ ไปสุสานกัน เปลี่ยนนี่ค่ะ โทบะนะคะ ให้โอะจัง เปลี่ยนใหม่ ฮักซาสุโงย ซาสุโงย โอ้ยหญ้าเยอะเลย นี่เปลี่ยนนี่ค่ะ เปลี่ยนป้าย เปลี่ยนเขาเรียกโทบะนะคะ ตอนโอบงค่ะ วันโอบง ปีละหนึ่งครั้ง ไม้โทบะนี่นะคะ เป็นไม้ที่เราแสดงถึงความรำลึกถึงนะคะ บรรพบุรุษญาติพี่น้องผู้ที่เสียชีวิตไปนะคะ เราจะมีไม้นี่มาเสียบไว้นะคะ เสียบไว้ทุกปีในช่วงเทศกาลโอบงนะคะ เพื่อแสดงถึงความให้รู้ว่าเรารำลึกถึงระลึกถึงญาติพี่น้องบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปค่ะ ก็เอามาเสียบไว้ที่สุสานตรงนี้ค่ะ ถ้าจะพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ไม้โทบะนี้มันก็เป็นคล้ายๆจดหมายที่เราเขียนถึงบรรพบุรุษเขียนถึงญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วได้รับรู้ว่าเราได้มาระลึกถึงได้มาเยี่ยมที่สุสานแล้วนะคะ ก็เป็นคล้ายๆจดหมายนั่นนะคะ ก็จะมีชื่อของเรานะคะ มีชื่อของป้าแป๋วซึ่งไม้นี้นะคะ พระก็จะสวดให้แล้วค่ะ วันนี้ป้าแป๋วมาค่ะ ก็มีพิธีพระสวดแต่ไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอเพราะคนเยอะค่ะ